بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ในวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงทำให้เรานั้น ได้ มีโอกาส เข้ามาอยู่ในเรียกว่าปีฮิจเราะห์ศักราชใหม่ ซึ่งที่พวกเราเรียกว่าฮิจเราะห์ศักราชนั่นเอง เรื่องราวในวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับแม้ว่า จะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตาม แต่รายการในวันนี้ก็ยังอยากจะได้ เน้นย้ำกับพี่น้องนะครับว่า แม้ว่าคำว่าฮิจเราะห์ศักราช หรือการขึ้นปีใหม่ของอิสลามเนี่ย นะครับ อาจจะไม่ได้มี เรื่องราวพิเศษนะครับเหมือนกับวันอีดอิดิลฟิตรี อีดอิดิลอัฎฮาก็ตาม นั่นหมายความว่าขึ้นปีใหม่อิสลามไม่ได้มี การเฉลิมฉลองไม่ได้มีการจัดกิจกรรมอะไรนะครับเพียงแต่ว่าให้รู้ว่าอันนี้เริ่มศักราชใหม่แล้ว แต่ในความเป็นจริงถ้าหากว่าเราได้ ศึกษาและ เจาะลึกในรายละเอียดเราก็จะพบว่าฮิจเราะห์ศักราชนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นได้พบ ในเรื่องราวที่เป็นบทเรียนเป็นบททดสอบ การอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนครับประวัติศาสตร์การเริ่มต้นฮิจเราะห์ศักราชก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นการต่อสู้เป็นการยืนหยัดนะครับที่จะรักษาไว้ซึ่งอิสลามอัลเลาะห์ตะอาลาก็จึงให้ท่านนบีนั้นได้ เดินทางออกจากเมืองมักกะห์สู่เมืองมะดีนะห์หลังจากนั้นอิสลามก็ประสบความสำเร็จ เรื่องราวในวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในแง่มุมของการเปลี่ยนถ่าย เรียกว่าศักราชของอิสลาม ก็ทำให้เราได้ ย้อนไปนึกถึงนะครับพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าติลกัลอัยยามุนุดาวิลุฮาบัยนันนาส แน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาให้วันเวลานั้นมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับในระหว่างผู้คนทั้งหลาย เช่นถ้าหากว่าเราได้สังเกตว่าจากเช้าสู่เย็นจากวันสู่สัปดาห์สัปดาห์สู่เดือนจากเดือนสู่ปีจากปีหนึ่งปีแล้วปีเล่า เพราะฉะนั้นเรื่องราวของวันเวลาจึงมีผลก่อชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาเป็นอย่างมาก พี่น้องครับเมื่อเปลี่ยนฮิจเราะห์ศักราชใหม่เนี่ยวันนี้ก็จึงอยากจะได้ เน้นย้ำตัวผมและพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าก็ให้เราพยายามนะครับทำ3ประการนี้เป็นอย่างน้อย นะครับที่จะฝากกับพี่น้องซึ่งจริงๆแล้วก็มีเรื่องราวมากมายแต่ว่าวันนี้อยากจะฝากพี่น้องใน3ข้อนะครับประเด็นแรกเลยครับพี่น้องเมื่อเราเข้าสู่ศักราชใหม่สิ่งแรกเลยก็คือชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณต่ออัลลอฮฺที่พระองค์ได้ทรงให้เรามีชีวิตอยู่มีร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงได้เปลี่ยนถ่ายสู่ฮิจเราะห์ศักราชใหม่ ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าละอินชะกัรตุม ละอาซีดันนะกุม เมื่อพวกท่านทั้งหลายขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนความดีให้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์บนปีใหม่ที่จะมาถึงนี้มันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้าเมื่อเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเตรียมเพิ่มพูนความดีงามให้กับเราในชีวิตปีต่อๆไป ประการที่สองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเมื่อขึ้นปีใหม่อิสลามเดือนมุฮัรรอมแน่นอนครับเดือนมุฮัรรอมก็เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ตะอาลา ได้เรียกว่าให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับเราถึงความประเสริฐ ในเดือนมุฮัรรอมนะครับหนึ่งในความประเสริฐก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราซึ่งเป็นความหมายของหะดีษว่า ไม่มีการถือศีลอดใดๆที่ประเสริฐรองจากการถือบวชรอมฎอน หะดีษบทนี้บอกว่าการบวชรอมฎอนนั้นเป็นการบวชวาญิบที่ประเสริฐที่สุดแล้ว แต่รองลงมาจากการบวชวาญิบรอมฎอนท่านนบีบอกว่าคือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอม แน่นอนครับเดือนนี้ก็ส่งเสริมให้เราถือบวชได้ตลอดทั้งเดือนเลย แต่สิ่งที่นะครับเป็นการเจาะจงเป็นการเน้นย้ำถึงความประเสริฐในเรียกว่า29วันหรือ30วันในมุฮัรรอมก็จะมีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันพิเศษนั่นคือวันอาชูรอ ซึ่งก็จะตรงกับวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม เป็นวันที่ส่งเสริมให้ทำการถือศีลอดซึ่งบวชวันอาชูรอนั้นเป็นการถือศีลอดที่มี เรื่องราวที่ยาวนานมาตั้งแต่ก่อนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้แต่ว่าในยุคท่านนบีก่อนจะมีบัญญัติรอมฎอนก็จะมีการถือบวช แต่พอมาถึง บัญญัติรอมฎอนเกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ที่2แล้วเนี่ยนะครับเมื่อประกาศว่าการบวชรอมฎอนเป็นวาญิบท่านนบีก็ประกาศว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บวชที่เป็นข้อบังคับศีลอดแค่รอมฎอน วันอาชูรอก็ถูกยกสถานะเป็นบวช ศีลอดสุนนะห์ ท่านนบีก็บอกว่ามันชาอาซอมะวะมันชาอัตรัก ใครประสงค์จะบวชก็บวชใครประสงค์จะทิ้งก็ทิ้ง แต่ก็มีซอฮาบะห์บางท่านถามท่านรอซูลว่า อะไรคือผลตอบแทนอะไรคือรางวัลที่จะให้สำหรับคนที่บวชในวันนี้ ท่านนบีก็บอกไว้ในหลายสำนวนนะครับสำนวนหนึ่งที่บอกว่าเซามูเยามีอาชูรออยู่กับฟิรุสนะตันมาดียะห์นบีก็ตอบเฉลยคำถามว่าการบวชวันอาชูรอนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะลบล้างความผิด1ปีที่ผ่านมา หันต้นเดือนมุฮัรรอมเราก็จะพบว่าการบวชวันนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ตัวเอง นะครับในปีที่แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ต้องการเคลียร์ชีวิตเราแต่ละปีให้พ้นในเรื่องของความผิดบาปต่างๆหันการบวชในวันนี้จึงเป็นบวชที่มีความสำคัญ ในระดับต้นๆของการเริ่มต้นศักราชใหม่เลยก็ว่าได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรหรือเกินความสามารถเราก็อินชาอัลลอฮ์อยากจะส่งเสริมพี่น้อง 1ลบล้างความผิด1ปีที่ผ่านมา2เป็นการรักษาไว้ซึ่งทุนนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถ้าหากพี่น้องที่ดีที่สุดในการบวชอย่างนี้ก็คือส่งเสริมให้บวชในวันที่9ด้วย อันเนื่องมาจากว่ามีคนได้ถามต่อรอซูลว่าเราบวช วันเดียวเนี่ยจะไปเหมือนกับพวกยิวหรือไม่ท่านนบีก็กล่าวว่าครับละอิมบะกีตุ นะครับละอาซุมัตตาซิอานะครับเมื่อฉันมีชีวิตอยู่ในปีหน้าอินชาอัลลอฮ์ฉันจะบวชในวันที่9ด้วยเพื่อไม่ให้เหมือนกับชาวยิว แต่น่าเสียดายว่าในการบันทึกก็บอกว่าท่านรอซูลได้จากไปก่อนท่านไม่ได้มีการ โอกาสบวชวันที่9วันเรารู้ตรงนี้แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับหลังจากนั้นก็มีการบวชด้วยมาวันที่9วันที่10คือวันตาซูอาและวันอาชูเราะห์ก็จะเป็นการบวชวันที่9และก็วันที่10อินชาอัลลอฮ์ถ้าพี่น้องสามารถกระทำได้ ประการ ที่3ที่อยากจะเน้นกับพี่น้องคือให้เราตั้งเนียดเจตนารมณ์นะครับให้กับเราเพราะว่าอินนามันอามาลุบินนิยาตการงานทั้งหลายนั้นขึ้นต้นด้วยกับการที่เรานั้นเจตนารมณ์อย่างไรก็เป็นไปตามนั้นก็เนียดต่อเราว่าปีใหม่มาถึงแล้วก็เราตั้งใจว่าอินชาอัลลอฮ์เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในสิ่งที่ดีให้มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาหรือตั้งใจว่าในปีนี้นะครับเมื่อเรามีโอกาสผ่านวันต่างๆเช่นเนียดตั้งใจจะบวชวันอาชูรอเนียดจะอ่านกุรอานมากขึ้นเนียดจะทำอะไรที่มันเป็นความดีเป็นการเนียดหรือบางคนก็เนียดว่าอินชาอัลลอฮ์ถ้าปีนี้ฉันมีโอกาสฉันจะไปฮัจญ์อะไรก็แล้วพยายามเนียดตั้งใจขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับในความดีก็ตั้งเรียกว่าเป็นวาระแห่งปีสำหรับเราว่าในปีนี้12เดือนเราจะทำอะไรบ้างที่เป็นความดีงาม เนียดตรงนี้ก็มีผลเพราะว่าเนียดที่ดีของเราถูกบันทึกหนึ่งความดีแต่ถ้ามีโอกาสทำก็จะถูกบันทึกเพิ่มไปอีกอันอย่างน้อยที่สุดให้เราเนียดที่ดีนะครับในการเริ่มต้นปีของเราอันก็ฝากกับพี่น้องใน เรื่องราวฟะซักกิตในวันนี้นะครับหนึ่ง อะไรครับก็ให้เรานั้นขอบคุณต่ออัลเลาะห์ที่เรามีโอกาสเข้ามาสู่ในฮิจเราะห์ศักราชใหม่สองก็พยายาม เริ่มต้นบวชนะครับในปีเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตของเราด้วยการเคลียร์บัญชีของเราหรือไม่ถ้าว่าเราไม่มีความผิดอะไรก็เป็นการบันทึกคุณงามความดีและประการที่3ก็เนียดตั้งใจที่จะทำความดีอย่างมากมายคิดต่างๆก็ให้อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงเปิดทางให้กับเราเมื่อเรามีเนียดแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เตาฟิกกับเรากับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในการที่เราตั้งใจทำคุณงามความดีเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของผู้ศรัทธานั่นก็คือดำรงตนอยู่ในหลักการที่ถูกต้องอยู่ในหลักการที่นะครับเป็นไปตามพระดำรัสที่มาจากอัลกุรอานและก็รักษาตนไปตามแนวทางท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือหนทางที่ปลอดภัยและดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราในการที่เราจะเป็นผู้ศรัทธาและเป็นผู้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงคือชีวิตดุนยาและชีวิตในอาคิเราะห์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์